โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม อยู่กับเกม Brain Test นะครับผม สอง part ที่แล้วนี่เรียกเป็นเอาไปตลอด <laughs> เกมนี้ชื่อ Brain Test นะครับผม มา เรามาจะประลองปัญหาที่กวนตีนกันต่อนะครับผม part ที่แล้วนี่เราถึงเลเวลสี่สิบใช่ไหม อ่า วันนี้เราจะมา part ที่ สี่สิบเอ็ด ต่อ เลเวลที่ สี่สิบเอ็ด ต่อนะครับผม มา เริ่ม จงหาจำนวนเลขที่มากที่สุด อืม มากที่สุดเหรอ เอ๊ะ คือ ยังไงดีวะ คือ อืม มัน คือมันกวนตีนอะ ถ้าจะคิดแบบลึกก็คือ ก็คือคำนวณไอ้สี่ชุดนี้ หรือ กวนตีนแบบนี้ เดี๋ยวผมลองนะว่ามันใช่เปล่า เก้า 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 กูว่าแล้ว <laughs> ไม่ได้แดกผมหรอกครับ นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิดไมค์ป่ะวะ โอเค โอเค เปิดไมค์ เปิดไมค์ ไป ช่วยห้ามเด็กไม่ให้ร้องไห้ทีเถอะ ขอร้อง อันนี้คงกดอะไรไม่ได้ครับผม ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ iPad ของผมแน่นอน เดี๋ยว ต้องเขย่าเบาๆใช่ไหม โอ้ เขย่า iPad ผมแล้วเนี่ย กูว่าแล้ว เขย่า iPad ไม่ได้แดกผมหรอกครับ มุกอย่างนี้ไปให้เด็กอนุบาลเล่นเถอะ ไป ไข่ช็อกโกแลตของฉันอยู่ที่ไหน เกี่ยวกับไอ้นี่แน่ๆเลย ว่ามันละลายไหม ช็อกโกแลตมันละลาย กลัวละ <laughs> ขอบคุณที่ทำให้ไข่ช็อกโกแลตของฉันเละ <laughs> เราไม่รู้ไง ทิมมี่กำลังหิว ช่วยหาอะไรให้เขาทานหน่อยสิ เนี่ย ร้อน เติมน้ำแข็งไป อ่ะ เอาไม่เอา
Yay!
อะไรวะ ทิมมี่อิ่มเลยล่ะ เฮียใส่เกลือใส่น้ำแข็ง บ้าไปแล้ว เรียงตัวไหนเอ่ยที่มีอาการเมารถ อาการเมารถ เกี่ยวกับ iPad กูปะเนี่ย อ่ะ นั่นไงกูว่าละ อืม เขย่าแรงไปนะสงสารเจ้าลิงโอ้ยกูละเสียว iPad กูตกเลยไอ้เวน ต่อต่อ สีน้ำเงินต้องชนะการแข่งขัน ก็ลาก อ๋อผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วอาจจะใช้ทริคไอ้ที่สะพานนั้นก็ได้ <coughs> สะพานในตำนานผม เอานิ้วกดไอ้สองคันนี้แล้วก็เริ่ม อ๋อไม่ใช่ What เอ๊ะ อะไรอยู่ข้างหลังคนดูอะ ฮะ เฮ้ย แน่ อ๋อ นึกว่าใช้สูตรสะพานโอ้โหแห้วเลย แตกเลย ยิ่งกว่า Fast and Furious อีก ช่วยเจ้าเต่าน่าสงสารตัวนี้หน่อย ยังไงวะ พลิก iPad กูอีกแล้วเหรอ อ่ะ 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 เออ พลิก iPad กูอีกแล้วเว้ยพันนี้พลิกแต่ iPad กูชิบหายเลย ทำยังไงก็ได้ให้สีแดงชนะ มันเลื่อนได้ครับ ทำไมถึงเลื่อนได้วะ ทำไมมันเลื่อนอ่ะ ชนแม่งชนแม่งชนแม่ง ยังไงวะเขย่า iPad อีกรอบปะเนี่ย ไม่ โอ้ยเขย่าจนตัวแดกละ สีแดง นี่ไงสีแดงชนะเลย สีแดงชนะ กวนตีนมากนะให้มีขยับรถด้วยนะไอ้เหี้ยแหม ไม่ต้องใช้ ผมกะดูวิดีโอคลิปให้มันได้แบบ เผื่อแบบ แบบจำไม่ได้จริงๆจงเผาทุกอย่าง เผาแม่ง เผาทุกอย่างเผาทั้งอักษรไป เออเผาทุกอย่าง ก็ทุกอย่างจริงอะ อ๋อเผาทุกอย่าง ก็คือมึงเผาแต่คำทุกอย่างนั่นแหละ ผมคิดว่ารวมทั้งหมดไง เผาแค่ตัวอักษรก็พอแล้วเออ ไปห้าสิบครับ แจ็คไม่ได้อ่านหนังสือมาแต่เขาต้องทำข้อสอบให้ได้ เสือกคำเสือกถูกด้วยนะไอ้เหี้ย น้องคนเลิกโกงข้อสอบแล้วหันมาอ่านหนังสือจริงจัง ตึกไหนเป็นตึกที่แข็งแรงที่สุดเอา เฮ้ย part นี้ใช้แต่ iPad เขย่า iPad บ่อยชิบหายเลย มาเขย่าเขย่าเฮ้ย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 อ่า หลังที่สอง เออ part นี้ใช้ พลังเขย่าเยอะมาก ช่างแข็งแรงเหลือเกิน เราต้องใช้แอปเปิลเก้าลูก สองสี่หกเอามีหก แอปเปิลเก้าลูก โอเคหกลูก ไม่ได้แดกผมหรอกครับมุกอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่อยู่ที่แอปเปิลก็อยู่ที่เลขอ่ะเพราะเลขเก้ากับเลขหกมันเหมือนกันไง โอเคถัดไป จงเลือกสีแดง นี่สีแดง จงเลือกสีเหลือง ก็นี่สีเหลือง จงเลือกสีแดง อะ แดง เอาน้ำเงิน อืม อืม ฮะไม่ใช่ จงเลือกสีแดง จงเลือกสีแดง ฮะ สีแดง สีเหลือง สีแดงเออ อ๋อแสดงว่าไอตอนสุดท้ายผมน่าจะเลือกผิดมั้ง สมาธิดีมากแม่อ๋อมันมันสลับให้เราไขว้เขวไง ผมก็งงว่าเอ้ากูผิดอะไรของกูวะ หรือยังไงวะกูจำไม่ได้ละช่างมันเถอะ ผ่านแล้วก็ผ่าน รถบัสจะผ่านไปได้ยังไงเรานะก็เนี่ย อ้าว รถบัสจะผ่านไปได้ยังไงนะ ไป <laughs> ไปหมด อ้อไม่ได้เลยนะ อืม เขย่าเหรอ เขย่าเหรอเดี๋ยวเขย่า iPad ก่อน ไม่เกี่ยวครับอ้อใจโลใจโลใจโล ทำไงวะ อ๋อ นี่ไง ไม่จำเป็น รถบัสของมดชัดๆเลยแหม มันย่อขยายได้ ถัดไป มีไข่ทั้งหมดกี่ใบ อ่า ไม่ แฮ่ เฮ้ยแปดใบเหรอแปดใบเหรอ โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเอาเป็นเจ็ดเหรอโอ้ยแย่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  เอาลงไปซ่อนอยู่ในนั้นเพื่อ บังเอิญแน่เราต้องรอบคอบไปก่อนป่ะห้าสิบหก กันไกรต้องชนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอปากกาตกเชี่ยปากกาตกแป๊บนึง เชี่ยปากกาตกโอเค ปากกาถ้าชนะใช่ไหม นี่ นี่นี่นี่ เป็นไงฉลาดไหมล่ะ โถ่เอ้ย เอายิงฉุบ ไม่ได้แดกผมหรอก ถัดไป อยู่การลุกลามของเจ้ามนุษย์ต่างดาว นี่ สมาธิผมดี มันไม่ควรจะมาอยู่ท่ามกลางสนามรบแบบนี้ ช่วยชายหนุ่มผู้สงสารทีก็เอาสติกเกอร์ย้ายสติกเกอร์ดิ เขย่า iPad อีกแล้วเหรอ เขย่า iPad อืม เขย่า iPad ไม่ใช่ ขยาย ขยายทุกที่ มันต้องเกี่ยวกับสติกเกอร์อ่ะนี่ไง ไป มันต้องเกี่ยวกับสติกเกอร์ เขาไม่ควรที่จะดื่มโซดามากเวอร์ขนาดนี้ ต่อไป สิบห้าสิบห้าสิบห้าเท่ากับสี่สิบห้าเฉยครับ อืม จบ แหมมันต้องมีปืนใหญ่ไปทำอะไรล่ะ ช่างไปเถอะที่มันระเบิดไปเลย <laughs> ถัดไป โอเค เลเวลสุดท้ายของ part นี้แล้วนะครับผม ทำยังไงให้กบลอยได้ กบลอยได้เหรอ เออเขย่า iPad อีกแล้วฮะ ฮะ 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 ไม่ ทำยังไงให้กบลอยได้ ลอยเหรอ โอ้ยากแล้วว่ะ มันยากขึ้นละ เขย่า เขย่า iPad ผมก็ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเขย่า iPad เขย่าไม่ได้ เขย่าตัดทิ้งไป มันต้องอยู่ไหนวะ เขย่ายังไงให้กดลอยได้ หลอดไฟ นู่น มีอะไรไหม วิดีโอ ไม่มี ทำไงครับนี่ ทำไมให้กบลอยได้ อืม ตอนนี้ผมสะบัด iPad กูเป็นกระทะแล้วเนี่ย ไม่เกี่ยว ทำไงวะ หรือกดแล้วก็กระโดดเขย่า สองนิ้ว ห้านิ้ว ปึ๊บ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  ไม่เกี่ยว ทำไงวะ ทำไงให้กดไปได้ โอ้ย ไม่รู้แล้วว่ะ ไม่รู้วิธีอ่ะ ทำไงวะ ผมลองทริคทุกอย่างที่ประยุกต์ใช้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้าสิบเก้า ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย โอเค ผมจนปัญญาละ คำใบ้มา เคยได้ไหมเวลากบกั้นหายใจ ตัวจะพอง กั้นหายใจ อ่ะ อ๋อ โอ้โห กดที่จมูก โอ๊ย ตอนเด็กๆชอบเล่นเป่ากบแล้วสิ โอ้ย คือเป็นเลเวลที่ฉีก ฉีกทุกอย่าง แต่อาจจะประยุกต์ใช้ไอ้ตรง ไอ้ตรงสะพานนะครับ อืม โอ้ย แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ โอเค part สาม จบละ Brain Test เวลที่หกสิบ นะครับผม ต่อมาใน part หน้า ปวดหัวละ โอเค สวัสดีครับ